สวัสดีครับนักเรียนทุกคน อ่า วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียน ในเรื่องของ จังหวะนะครับ สัปดาห์ก่อนเราก็เรียนเรื่องของดนตรีไปแล้วนะครับ ว่าประเภทดนตรีแต่ละ ประเภทมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สัปดาห์นี้ ก็จะเริ่มเรียนในเรื่องของจังหวะนะครับ จังหวะ ดนตรีนะครับมาไปดูจุดประสงค์กันก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง ระบุอัตราความเร็วของจังหวะได้นะครับ สอง สามารถปรบมือตามจังหวะได้ สาม สามารถเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเนื้อหาในบทเพลงได้ สี่ ตระหนักและเห็นคุณค่า การนำจังหวะไปใช้ประโยชน์นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้มีสี่ข้อนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนชมคลิป วิดีโอนะครับ วง ดุริยางค์ นะครับ จากโรงเรียนมัธยม วัดสิงห์นะครับดูว่า ในจังหวะของ พี่ๆเขาเล่นเนี่ยบรรเลงเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็มีการเดิน แถวอย่างไรนะครับไปชมกันเลย อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ของพี่ๆวงโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะครับ ในการประกวด อ่า อันนี้ก็ขอบคุณสื่อวิดีทัศน์นะครับ จากโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะครับ รอบคัดเลือก เผยแผ่โดยกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ อ่า ทีนี้นักเรียนคิดว่าการเดินตามจังหวะกลองที่พร้อมเพรียงกันมีประโยชน์อย่างไร เป็นยังไงบ้าง ที่เราดูไปเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า หนึ่งนะครับ ทางด้านร่างกายนะครับ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวนะครับ ระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำงานประสานสัมพันธ์กันอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อสองนะครับ ถ้าในด้านสังคมก็ช่วยให้เรียนรู้บุคคลที่อยู่รอบตัว สามารถปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่นได้นะครับ และช่วยให้เรียนรู้ถึงมารยาทการเข้าสังคมในงานสังสรรค์ต่างๆได้อย่างดีนะครับ ส่วนทางด้านอารมณ์นะครับ ทางด้านอารมณ์ก็ช่วยให้เกิดความสนุกสนานผ่อนคลายนะครับ ลดความเครียดได้นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของการเดินตามจังหวะกลองที่พร้อมเพรียงกันนะครับ ต่อไปจังหวะ นักเรียนคิดว่าจังหวะหมายความว่าอะไร จังหวะคืออะไร ไปดูกันสิ เขาบอกไว้ว่าจังหวะเป็นสิ่งสำคัญที่มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เช่น จังหวะการหายใจ จังหวะการก้าวเดิน และจังหวะการพูดเป็นต้น อืม นะครับ จังหวะมีสองประเภทนะครับหนึ่งก็คือจังหวะสากล สองก็คือจังหวะเพลงไทยนะครับ จังหวะสากลนะครับคือจังหวะเพลงมาร์ชนะครับที่ครูเปิดไปคลิปแรกนะครับ อันนั้นคือเพลงมาร์ชใช้สำหรับเดินแถวหรือเดินสวนสนามในงานพิธีต่างๆนะครับ ต่อไป จังหวะเพลงไทยนะครับ จังหวะเพลงไทยเป็นตัวควบคุมความช้าเร็วของเพลง เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบจังหวะเพลงไทยที่สำคัญคือฉิ่งและกลองนะครับอ่าอัตราจังหวะนะครับหนึ่งจังหวะช้านะครับเขาเรียกจะมีอัตราจังหวะคือสามชั้นนะครับสองจังหวะปานกลางอัตราจังหวะก็คือสองชั้น และสามจังหวะเร็วเขาเรียกว่าอัตราจังหวะชั้นเดียวนะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวจะให้นักเรียนฟังเพลงที่ครูจะเปิดว่าเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วนะครับเป็นอัตราจังหวะกี่ชั้นนะครับไปฟังกันเลย อ่า เป็นยังไงครับ ไพเราะไหม อ่า เพลงนี้ นะครับ มีอัตราจังหวะ กี่ชั้น จำได้ไหม เพลงช้า เพลงปานกลาง เพลงเร็ว อ่า เพลงช้านะครับ มีอัตราจังหวะคือสามชั้น นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเพลงช้านะลูก ชื่อเพลง คำหวานนะครับ อ่า อันนี้ ถ่ายทำโดยสำนักการสังคีต กรมศิลปากร นะครับ อ่า เดี๋ยวเพลงต่อไป นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนฟังจิว่าเป็นเพลงช้า เพลงปานกลางหรือเพลงเร็ว นะครับ อ่า เพลงนี้ เพลงช้าหรือเพลงเร็วครับ อ่า เพลงนี้ก็คือเพลง เร็วนะครับ มีอัตราจังหวะกี่ชั้นครับลูก อ่า มีอัตราจังหวะหนึ่งชั้นนะครับ อ่า เพลงนี้ชื่อว่าเพลงค้างคาวกิน กล้วย นะครับ สำนักการสังคีตกรมศิลปากรเป็นคนบันทึกวิดีโอนี้ไว้ นะครับ อ่า ต่อไปกิจกรรมปรบมือเข้าจังหวะ นะครับ อ่า มาดูจังหวะช้าก่อนก็คือจังหวะ สามชั้น นะครับ อ่าแต่ละห้องสังเกตว่านี่คือห้องนะครับลูกหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้อง จะมีอัตราจังหวะอยู่สี่จังหวะ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามชิง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามฉับ อ่านะครับอ้าว ลองทำตามนะครับนี่ จังหวะชิงให้นักเรียนแบมือนะครับส่วนจังหวะฉับให้นักเรียนปรบมือ นะครับอ่าไปพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามแบมือหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามปรบมือ อ่า นะครับอันนี้ก็คือ จังหวะสามชั้นนะครับ เท่ากับจังหวะ เพลงจังหวะช้า นะครับต่อไป จังหวะสองชั้น เท่ากับเพลงจังหวะปานกลาง นะครับ เหมือนกันเลยนะครับนับสี่จังหวะ นะครับสังเกตว่าจังหวะที่สี่นะครับจะเป็นการ แบมือและปรบมือแบมือและปรบมือในจังหวะที่สี่นะครับ อ่าลองทำตามนะครับ พร้อมสาม สี่ หนึ่ง สอง สามแบ หนึ่ง สอง สามปรบ หนึ่ง สอง สามแบ หนึ่ง สอง สามปรบ อ่า เห็นไหม เราสังเกตว่าจังหวะปานกลางกับจังหวะช้าเมื่อกี้นี้ นะครับ จังหวะ ปานกลางเนี่ยจะตบมือเยอะกว่าใช่ไหมลูกอ่ามีการปรบมือเยอะกว่าเพราะว่าแต่ละห้อง จะเริ่ม ที่ ห้อง ที่ หนึ่งเลยนะครับส่วนเพลงช้าเมื่อกี้นี้เริ่มที่ห้องที่สอง นะครับ ไปดูจังหวะเพลงเร็วสิ อ่าทีนี้จังหวะชั้นเดียวนะครับ คือ จังหวะเพลงเร็ว นะครับอ้าวอันนี้ ก็ยิ่งปรบมือเยอะเข้าไปอีก ใช่ไหมครับ นะ หนึ่ง สองแบสามปบหนึ่งแบสามปบหนึ่งแบสามปบหนึ่งแบสามปบ ใช่ไหมครับหนึ่งแบ สามปบ หนึ่งแบ สามปรบ หนึ่งแบ สามปรบ หนึ่งแบ สามปรบ อ่า ทำตรงจังหวะไหม <laughs> นักเรียน อ่า อันนี้ก็คือเป็นจังหวะเพลงเร็วนะครับ อ่า ต่อไป อันนี้ก็คือเพลงช้าง นะครับ เป็น คำประพันธ์เนื้อร้องโดยคุณหญิง ชินศิลปะบรรเลงนะครับ เพลงนี้ ใช้ทำนองพม่าเขว นะครับ อ่า ร้องพร้อมกัน ช้าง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  หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวยาวกวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว อ่ะทีนี้ปรบมือด้วยนะครับ ตามจังหวะ ช้าง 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 หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวยาวกวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว อ่ะ ทีนี้ จะให้นักเรียน นะครับ ฝึกร้องเพลงช้าง พร้อมปรบมือตามจังหวะให้ถูกต้อง นะครับ และเคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลงตามจินตนาการ นะครับ อ่า แล้วก็ เดี๋ยววันเปิดเรียน นะครับ จะให้นักเรียนออกมาแสดงหน้าชั้นเรียน ให้คุณครูชมทีละคน นะครับ นะสรุปบทเรียน ในวันนี้ นะครับ อ้าว จังหวะดนตรี นะครับ ประเภทของจังหวะ นะครับ หนึ่งก็คือมีจังหวะสามัญใช่ไหมลูก ก็คือจังหวะสากล นะครับ สองก็คือจังหวะเพลง นะครับ ต่อไปอัตราจังหวะ นะครับ อัตราจังหวะสามชั้นก็คือเพลงช้า นะครับ อัตราจังหวะสองชั้น ก็คือเพลง จังหวะปานกลาง นะครับ อัตราจังหวะชั้นเดียวก็คือเพลงเร็ว นั่นเอง นะครับ อ่า วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ก็จะให้นักเรียน ไปฝึก นะครับ ปฏิบัติ ร้องเพลงประกอบจังหวะ นะครับ พร้อมปรบมือแล้วก็ จินตนาการ ท่าทาง ด้วยนะครับ ตาม นักเรียนชอบเลย หนูจะเอาท่าไหนมาใส่ก็ได้ในเพลงช้างนะครับ อ่า เดี๋ยววันเปิดภาคเรียนเดี๋ยว คุณครูจะให้นักเรียนแต่ละคนมาแสดงหน้าชั้นเรียนให้ครูชมนะครับ โอเคนะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเดี๋ยวเจอกันอีกว่าเราจะเรียนในเรื่องอะไรกันนะครับ อ่า สัปดาห์นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ